จ้านะคะ วันนี้เราเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาฝากทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ เราได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมแปลงนะคะ แต่ละแปลงนะคะณตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาเยียนะคะอำเภอนาเยียนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมเผือกแปลงนี้นะคะ สวยงามไหมเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้เลยนะคะ ตามมาค่ะตามมา อันนี้คือบรรยากาศนะคะคึกคักอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก่อน เอาหญ้าพรวนแล้วเมื่อวานก่อน
นะคะ พี่น้องอำเภอนาเยียนะคะ วันนี้เป็นแปลงที่สองนะคะของวันที่แปดมิถุนายนนะคะ ปีหกแปดนะคะ
จักสิเป็นหยังนี่แหล้วบ่ <laughs> เลี้ยงงัวก็วนอยู่แต่นำสวนนี่ติ
เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องเราไปชมแปลงเผือกแปลงที่สองของวันที่แปดนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ บ้านนาเยียนะคะอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีจ้า แปลงเผือกแปลงนี้นะคะ อายุอยู่ที่ สองเดือนนะคะ เกือบสามเดือนนะคะ
กระถินเผือก ก็จะปลูกเผือก หัวก็ได้
เผือกแปลงนี้นะคะ อายุอยู่ที่ สองเดือนนะคะ เกือบสามเดือนนะคะ ต้นของเขานะคะ อวบใหญ่มากๆนะคะ หัวก็ใหญ่นะคะ แปลงนี้นะคะ ถ้าทำได้ขนาดนี้นะคะ ถือว่าผ่านนะคะ แปลงนี้เป็นมือใหม่นะคะ ทุกท่าน เป็นมือใหม่ทำได้ขนาดนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ ดูดูดูค่ะลำต้นของเขาใหญ่อวบ สาวอวบทุกต้นเลยนะคะ เผือกนะคะ สังเกตดูที่ต้นนะคะ หัวใหญ่ต้นก็จะประมาณนี้ค่ะ แปลงนี้นะคะ อายุแค่สองเดือนเกือบสามเดือนนะ ยังทำได้ขนาดนี้นะคะ ถ้าหกเดือนจะขนาดไหนคะทุกท่าน อู้บรรยากาศไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ นู่นค่ะพี่น้องจากอำเภอเขมราชนะคะ มาดูงานวันนี้นะคะ สวยงามจริงๆ สุดยอดสุดยอด สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ